สวัสดีครับ พวกเราไจแอนท์ครับ
สุขภาพร่างกายแข็งแรง อยู่ในเส้นทางนี้ ไม่มีใครมายุ่งวุ่นวายนะครับ
กับข้าวครับ กับข้าว กับข้าวครับ กับข้าว
สวัสดีครับ สวัสดีคุณที่รักทุกท่านนะครับ และช่วงนี้เราขอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สุดยอดทีมงานมืออาชีพ นี่คือทีมงานก้าวเจริญภูมินะครับ รับถมที่ดินนะครับทั่วราชอาณาจักร เรียกได้ว่านี่คือสุดยอดทีมงานที่ดีที่สุด ทันสมัยที่สุด และเรื่องราวของการบริการเนี่ยครบครันที่สุดในยุคนี้อย่างแน่นอนนะครับ นำทีมโดยเซียนหนึ่งและเจซีจัดให้นะครับ ติดต่อสอบถามไปที่ 094 194 2919 ทางเซียนหนึ่งนะครับ อีกหนึ่งช่องทางจะเป็นทางด้านของเจซีกับ 086 942 6141 ครับ นี่คือทีมงานก้าวเจริญภูมินะครับ นึกถึงเรื่องราวการรับเหมาถมที่ดิน ที่มีคุณภาพที่สุดเนี่ยติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ พร้อมด้วยทีมงานมืออาชีพอย่างมากมายครับ ยินดีรับใช้ ยินดีให้บริการทุกท่านเนี่ยด้วยใจครับ และ 1 ชั่วโมงเต็มอิ่มต่อจากนี้ไปนะครับ พร้อมการันตีความมันสรรสร้างความบันเทิงอยู่กับผมดีเจออฟเจ้าเก่า ทีมงานแอบจิตแก๊งหมดแก้วจัดให้ครับ โอเคครับพี่น้องครับ รอบนี้ไม่เสียเวลา เราไปเริ่มต้นความมันความบันเทิงกันหน่อยเถิดนะ นี่คือทีมงานก้าวเจริญภูมิครับ เรื่องราวของการบริการรับถมที่ดิน นี่คือทีมงานมืออาชีพครับ วันนี้เรามาพร้อมกับรถ 10 ล้อแต่งที่สวย รถเท่ๆ เข้ากับวัยคนทันสมัยครับ
Summer, summer, we could take off our clothes and dance in the rain.
เรียกได้ว่ารถหล่อทุกคัน ความฝันในวัยเด็ก ไม่สุดไม่ใช่เซียนหนึ่งครับพี่น้องครับ วันนี้โคโยตี้ถามมาคนไหนคือเซียนหนึ่ง เซียนหนึ่งนี่สังเกตง่ายๆนะครับ คือผู้ชายที่หล่อที่สุดในวันนี้แล้วนะครับผม มาครับทีมงานก้าวเจริญภูมิ รอบนี้บูสต์พลังเสียงกันหน่อยเถอะนะ ยาวไปยาวไป นี่คือสุดยอด10ล้อยุคไฮเทคนะครับผม แต่งสวยๆแต่งดุๆแต่งเท่ๆฮะนี่ครับก้าวเจริญภูมิ